เพนตากอนเสนอหั่นงบ F and A X X ของกองทัพเรือ โยกไปให้ F สี่สิบเจ็ด ของกองทัพอากาศแทน จุดประเด็นร้อนในสภา อนาคตเครื่องบินขับไล่บนเรือบรรทุกจะเป็นอย่างไร และทำไม F สี่สิบเจ็ด ถึงกลายเป็นลูกรักแทน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ในวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปเจาะลึกถึงข่าวร้อนแรงมากๆนะคะ ในวงการของกลาโหมของสหรัฐอเมริกาค่ะ เมื่อกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกานะคะ ได้เสนอแผนการตัดงบ โครงการเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ หก นะคะ ที่เป็นของกองทัพเรือ หรือเจ้า F and A X X นะคะ เพื่อเอาเงินนะคะ ไปโปะให้กับเจ้า F สี่สิบเจ็ด ของกองทัพอากาศแทนค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องงบประมาณธรรมดาธรรมดาเท่านั้นนะคะ เพราะเป็นถึงเรื่องที่คือเขาก็ตั้งใจนะคะ ที่จะสร้างเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นโครงการนี้ที่จะเกิดขึ้นแล้ว แต่สุดท้ายนะคะ มันดันส่งผลลึกถึงยุทธศาสตร์ในเขตอินโดแปซิฟิกค่ะ และความพร้อมของเรือรบในบรรทุกของเครื่องบินต่างๆด้วย และสมดุลอำนาจนะคะ ระหว่างเหล่าทัพของสหรัฐอเมริกากันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับการที่เขานั้นจะตัดงบประมาณโครงการนี้ คือไม่มั่นใจนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีความคิดอะไรที่อยู่ๆก็จะตัดงบประมาณตรงนี้ลงไปนะคะ เราจะมาพูดถึงตรงนี้กัน ด้วยจากหลายๆที่นะคะ ก็ได้บอกกันอย่างชัดเจนนะคะว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกานะคะ ได้เสนอให้สภาคองเกรสโยกนะคะในเรื่องของงบประมาณจำนวนถึง ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ที่เดิมทีนะคะจะอนุมัติไว้เพื่อสนับสนุนเครื่องบินนะคะอย่าง F and A X X ไปใช้ในโครงการอย่าง F สี่สิบเจ็ด ของกองทัพอากาศแทนค่ะ โดยเขานะคะให้เหตุผลว่าการดำเนินการโครงการเจ้าเครื่องบินรบอย่าง Generation ที่ หก พร้อมกับกองทัพอากาศและก็กองทัพเรือในเวลาเดียวกันเนี่ยอาจจะเกินขีดความสามารถของอุตสาหกรรมการบิน และอาจจะทำให้ทรัพยากรในเชิงของเทคนิค และการผลิตนะคะจะเกิดความตึงเครียดมากขึ้น คือมันเป็นสองโครงการนะคะที่จะทำควบคู่ไปพร้อมกันทางฝั่งของกองทัพเรือแล้วก็กองทัพอากาศนั่นเอง ซึ่งไม่มีปัญหาในเรื่องของการที่อาจจะชนกันนะคะ แล้วก็อาจจะดึงงบประมาณนู้นนี่นั่นไปมากมายนะคะ ซึ่งทางเพนตากอนเองนะคะก็ยังแสดงความกังวลเช่นกัน ถ้าหากว่าฝืนให้สองโครงการนี้นะคะ ได้เดินหน้าในเวลาเดียวกันเนี่ย ก็อาจจะเกิดความเสี่ยงนะคะ ที่โครงการเหล่านี้เนี่ยอาจจะล่าช้าลงไปมากกว่าเดิม เพราะเดิมทีแล้วเนี่ยคือโครงการหนึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควรแล้วค่ะ แล้วก็กว่าอีกโครงการหนึ่งจะเสร็จอีก ยิ่งถ้ามันเป็นคูณสองนะคะ ก็คือจะช้าลงเรื่อยๆอีกด้วยเพราะงบประมาณนะคะ ก็มีจำกัดด้วยค่ะ และอาจจะเกิดการซับซ้อนในเรื่องของ supply chain ค่ะเพราะอย่างไอ้เจ้าตัว F and A X X ตัวนี้นะคะ ก็ถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินขับไล่ Generation ที่ หก สำหรับการปฏิบัติการเรือบรรทุกเครื่องบินนะคะ โดยเขานะคะจะเข้ามาแทนเจ้า F and A สิบแปด E N F Super Hornet และบางส่วนของเจ้า F สามสิบห้า C ในช่วงประมาณปี สองพันสามสิบ ที่จะถึงนี้ค่ะ โดยจุดเด่นของมันนะคะก็คือระยะการปฏิบัติการไกลที่มากกว่าเดิมถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถทำงานร่วมกับระบบโดรนได้นะคะ เป็น Manned กับ Unmanned Teamer ค่ะ เซ็นเซอร์ล้ำสมัยเชื่อมโยงกับระบบเรดาร์เรือ และยังออกแบบให้มันสามารถคำนึงถึงภัยคุกคามจากจีนเป็นหลักได้ด้วยค่ะ ก็คือหลักๆนะคะที่เขาก็แข่งขันในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ก็คือแข่งขันกับประเทศอย่างจีนนะคะ ที่เขาก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ มากมายจนแบบว่าขายกับประเทศนู้นประเทศนี้ล่าสุดก็มีหลายประเทศนะคะ ก็เริ่มไปสนใจทางฝั่งของจีนมากขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าหากว่างบประมาณตรงนี้นะคะ ถูกโยกออกไป การออกสัญญาพัฒนาแบบ อี เอ็ม ดี นะคะ หรือ Engineering Manufacturing Development นะคะ ก็อาจจะถูกเลื่อนออกไปถึง สองถึงสาม ปีด้วยกัน และนั่นอาจจะทำให้การเปิดตัวของมันนะคะ จะล่าช้าลง หรือแม้แต่กระทั่งถูกยกเลิกไปโดยปริยายด้วยค่ะ ก็คือตั้งใจตอนแรกแหละว่าจะพัฒนาเจ้าโครงการตัวนี้นะคะ ให้มาเป็นตัวใหม่นะคะ แทนเจ้าตัวเดิมแล้วที่มันก็จะปลดประจำการค่ะแต่สุดท้ายในโครงการนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าถูกโยกงบประมาณตรงนี้ไปจริงๆเนี่ย ก็จะไม่มีในเรื่องของตรงนี้นะคะ แล้วก็อาจจะอีกนานเลยนะคะ กว่าจะได้เปิดตัวมาอีกทีสักครั้งค่ะ และในการเสนอในเรื่องของงบตรงนี้นะคะ ย้ายไปอยู่ที่ F สี่สิบเจ็ด เนี่ย ก็เกิดชนวนของความขัดแย้งขึ้น ในสภาของคองเกรสอย่างหนักเลยค่ะ ทางฝั่งของ House Armed Service Committee นะคะ ก็ได้ออกมาระบุนะคะว่ามันยังไม่มีข้อมูลมากเพียงพอนะคะ ที่จะบอกว่าเจ้า F and A X X เนี่ยไม่จำเป็น และเขาเองนะคะยังขอให้เดินหน้าตามต่อไปนะคะ ในการจะพัฒนาเจ้าโครงการตัวนี้ต่อไป และขณะที่ทางฝั่งของ Senate Armed Service Committee นี่นะคะ ก็ไปไกลกว่านั้นค่ะ คือเขาเองนะคะ ก็เสนอให้เพิ่มงบประมาณของ F and A X X อีก เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ เพื่อเร่งการพัฒนาค่ะ ซึ่งงบประมาณดังกล่าวนะคะ ก็อาจจะมาจากในเรื่องของการกู้ยืมกันในเรื่องของตรงนี้ตรงนั้นนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ถ้าสมมติเขายังใช้ไม่หมดนะคะ ก็จะกลายเป็นหนี้ระดับโลกเลยค่ะ และในทางฝั่งของกองทัพเรือเองนะคะ ก็ไม่พอใจเช่นกันค่ะด้วยพลเอกอย่างเจมส์คริบบี้นะคะ ก็ได้กล่าวอย่างชัดเจนนะคะว่าเจ้า F A X X เนี่ยของยุทธศาสตร์เรือบรรทุกในอนาคตค่ะ และมีความจำเป็นสูงมากๆ ในการจะคานอำนาจจีนในแปซิฟิกอีกด้วยค่ะ เพราะว่าคือมันมีหลายๆอย่างปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ ที่เขานั้นต้องการให้มันมี ซึ่งก็ทางรัฐสภาของเขานะคะ ก็พยายามจะโยกตัวนี้นะคะ ไปอีกโครงการหนึ่งอะเนาะ แล้วทางฝั่งของกองทัพเรือเองก็ไม่ยอมเช่นกันนะคะ มันก็ต้องจำเป็นเหมือนกันนะคะ ในสมดุลแถวๆนี้เช่นกัน ซึ่งเจ้า F สี่สิบเจ็ด นะคะ ก็เป็นชื่อโครงการนะคะของเจ้า Next Generation Air Dominance หรือ เอ็น จี เอ ดี ของกองทัพอากาศนั่นเองค่ะ ที่คาดว่ามันน่าจะมาแทนเจ้า เอฟ ยี่สิบสอง ในช่วงกลางทศวรรษนะคะ ปี สองพันสามสิบ นี้เช่นกัน ซึ่งคุณสมบัติของมันนะคะ ก็อย่าง stealth ขั้นสูงค่ะ ใช้ระบบ เอ ไอ ในการตัดสินใจ มีโดรนติดตามแบบ Collaborative Combat Aircraft หรือ ซี ซี เอ ใช้เครื่องยนต์ Adaptive Cycle นะคะ ที่ประหยัดพลังงานเชื้อเพลิง แต่ว่าแรงสูงนั่นเองค่ะ ซึ่ง Boeing เองนะคะก็ได้ชนะสัญญาในการผลิตเจ้า F สี่สิบเจ็ด เมื่อเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ดังนั้นนะคะเพนทากอนเองจึงต้องการที่จะเร่งงบประมาณในตรงนี้ไม่ให้เสียโมเมนตัมนะคะ ในขณะที่เจ้า F A-X เนี่ยมันยังไม่เริ่มสัญญา อี เอ็ม ดี อย่างเป็นทางการค่ะ คือเจ้าโครงการนี้มันก็คือเซ็นสัญญาแล้วพร้อมที่จะผลิตเจ้าตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะว่าหน้าตามันจะออกประมาณนี้ ในขณะที่องค์การหนึ่งนะคะ ก็คือยังไม่เกิดต้นแบบนะคะ ยังไม่เกิดรูปร่างออกมาว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญาดังกล่าวด้วย ถ้าไม่เป็นสาเหตุนะคะที่เขานะคะถึงโยกงบประมาณในตรงนี้ไปทางฝั่งของ F สี่สิบเจ็ด ค่ะ เพราะมันสะท้อนให้ถึงแนวโน้มของการเน้นอำนาจทางอากาศมากกว่าจะเน้นอำนาจทางทะเลค่ะ แต่ในจุดๆนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าเรือบรรทุกของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ย เพราะว่าเรือบรรทุกของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยอาจจะไม่มีเครื่องบิน Generation ที่หก ในช่วงอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้าอีกด้วยค่ะ ก็คือมันก็แบบว่ามีรุ่นที่พร้อมจะปลดประจำการอยู่แล้ว แต่สุดท้ายนะคะก็ต้องยืดอายุออกไปอีกนะคะให้มันอยู่ ซึ่งมันยังเป็นรุ่นที่ไม่ได้เป็นรุ่นล่าสุด แล้วก็ยังไม่ได้รุ่นที่ทันสมัยที่สุด ดังนั้นเนี่ยปฏิบัติการบางอย่างของฝั่งตรงข้าม ถ้าสมมติเขาโจมตีอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ทันเขาได้ค่ะ และเขานะคะยังต้องพึ่งพาเจ้า F แอนด์ เอ สิบแปด อี เอ็น เอฟ เก่าด้วย แล้วก็เจ้า F สามสิบห้า ซี ที่มันเองนะคะก็ไม่สามารถครองความได้เปรียบทางอากาศในเขตของ เอ ทู เอ ดี ของจีนได้อย่างเต็มที่ค่ะ และสามนะคะในเรื่องของการเสี่ยงนะคะที่อาจจะถูกจีนแซงในเรื่องของระบบไฮเทคต่างๆนะคะ อย่างเจ้า เจ ยี่สิบ รุ่นใหม่ของเขาอีกด้วยที่เขาก็พัฒนาอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนขายกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนเราแล้ว รวมถึงโดรนติดอาวุธขั้นสูงนะที่เขานะคะก็อาจจะพัฒนาที่ก้าวไกลมากกว่าเดิมค่ะทำให้สหรัฐอเมริกานะคะจึงไม่ยอมในตรงนี้นะคะ เขาจึงไปพัฒนาในทางอากาศนะคะ ให้เป็นแบบทันนะ แต่ในเรื่องของทางทะเลนะคะ ก็ต้องคิดอีกทีด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็มีผลเช่นกัน โดยบทสรุปแล้วนะคะ ถ้าหากโครงการเจ้า F แอนด์ เอ เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะ ถูกแช่แข็งจริงๆนะคะ ความสามารถของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาในการคงความได้เปรียบในทางยุทธศาสตร์เนี่ยก็จะลดลงค่ะ เพราะมันจะไม่มีการเปลี่ยนผ่านนะคะ ในระบบสู่ เจเนอเรชันใหม่นะคะ บนเรือบรรทุก และโอกาสในการเชื่อมโยงโดรน เอ ไอ และ Stealth นะคะ เข้ากับ Carrier Strike Group เนี่ยก็จะหายไป และก็จะลดในเรื่องของแรงจูงใจให้กับอุตสาหกรรมการบินพัฒนาเทคโนโลยีทางทะเลและก็อากาศในอนาคตอีกด้วยค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ โครงการอย่าง F สี่สิบเจ็ด เอ เนี่ยก็อาจจะได้เดินหน้าขึ้นเร็วขึ้นนะคะ แต่อาจจะนำไปสู่ในเรื่องของความไม่สมดุลระหว่างเหล่าทัพแห่งนี้ค่ะ และความเหลื่อมล้ำในการจัดหาจัดสรรนะคะในเรื่องของทรัพยากร ก็คงต้องดูต่อไปนะคะ ว่าสภาคองเกรสเนี่ยจะยอมให้เพนตากอนเนี่ยเขาโยกงบตรงนี้ตามที่เสนอหรือไม่นะคะ และอนาคตของเจ้า F แอนด์ เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยจะรอดหรือถูกแช่แข็งนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ